Government officials will continue to inform as this story unfolds.
ลองไปเกาะติดทั้งตลาดหุ้นตลาดทุนค่าเงินบาทลองไป สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ First Up กับ SpacebarMONEY เสิร์ฟข่าวเศรษฐกิจการเงินการลงทุนร้อนๆในเช้าวันจันทร์ที่ 4 สิงหาคม 2015 ค่ะ ตอนนี้ภาพของการลงทุนทั่วโลกนั้นผ่านพ้นวันที่ 1 สิงหาซึ่งเป็นวันเส้นตายของการประกาศขึ้นภาษีตอบโต้ของผู้นำสหรัฐไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่านาทีนี้ค่ะตลาดยังมีภาพของแรงกดดันและความกังวลใจนะคะถึงสิ่งที่จะเป็นผลลัพธ์ต่อจากเรื่องของทั้งภาษีตอบโต้ด้วย แล้วก็มีข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาจากข้อมูลตัวเลข เศรษฐกิจสำคัญของสหรัฐนะคะ คือตัวเลขฝั่งของตลาดแรงงานที่รายงานออกมาคืนวันศุกร์ซึ่งออกมาตกต่ำมากกว่าที่คาดเอาไว้มากเลยนะคะ ตัวเลขนี้ก็สั่นสะเทือนนะคะทำให้มีผลกับทั้งตลาดหุ้นที่ตกลงมาหนักในฝั่งอเมริกาตลาดยุโรปแล้วก็ไม่มีผลถึงเอเชียเช้าวันนี้รวมไปถึงมีผลกับ1สินทรัพย์ที่เราคุยกันทุกวันจันทร์นะคะก็คือราคาทองคำให้พุ่งขึ้นไปในระหว่างเทรดถึง70เหรียญปิดบวกทองคำนั้นขึ้นไปประมาณ50เหรียญหรือว่า 2% นะคะเช้าวันนี้ราคาทองคำสำหรับฝั่งของตลาดฟิวเจอร์สนั้นยังบวกต่ออีกเล็กน้อยนะคะส่วนราคาของสปอตนั้นมีย่อลงมาบ้างเล็กน้อยประมาณ 5-6 เหรียญหรือว่าประมาณ 0.1% นะคะทองคำตอนนี้ 3,355 ดอลลาร์ 90 เซนต์ต่อทรอยออนซ์ประเด็นที่เข้ามามีผลต่อเนื่องนะคะนอกจากเรื่องของตัวเลขของการจ้างงานที่ออกมาตกต่ำนะคะก็มีประเด็นที่ทางประธานาธิบดีทรัมป์นั้นไป ไล่ผู้ที่เป็นเฮดของหน่วยงาน BLS ที่เป็นผู้รายงานตัวเลขตลาดแรงงานออกด้วยนะคะก็ยิ่งทำให้เกิดคำถามเรื่องของความถูกต้องความน่าเชื่อถือและก็การแทรกแซงการทำงานจากภาครัฐสำหรับบรรยากาศของตลาดวันนี้ในแง่ของทองคำนะคะควรจะวางแผนอย่างไรทองคำชูดขึ้นมาแรงจังหวะพักนี่พักเพื่อไปต่อหรือว่ารับข่าวนี้จนจบรอบแล้วนะคะวันนี้คุยกันเช่นเคยนะคะเช้าวันจันทร์กับคุณวรุต รุ่งขำจาก YLG บูลเลี่ยน แอนด์ ฟิวเจอร์ส ค่ะคุณวรุตสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณกีตาร์ครับ
ค่ะคุณวรุตคะเกิดอะไรขึ้นกับทองคำในช่วงของคืนวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะราคาขึ้นอย่างร้อนแรงเลยค่ะคุณวรุตคะ
ครับต้องบอกว่าทองคำได้รับแรงหนุนจากหลายปัจจัยเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเลขตลาดแรงงานที่ย่ำแย่ครับเสถียรภาพของการเปิดเผยข้อมูลทางด้านเศรษฐกิจ ตามที่คุณกีตาร์ได้รายงานไปนะครับภาพดังกล่าวเนี่ยทำให้ดอลลาร์มีการทิ้งตัวลงหรือร่วงลงนะครับประกอบกับนักลงทุนเนี่ยมีการคาดการณ์ครับว่าอาจจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐในเดือนกันยายนนะครับ ประเด็นดังกล่าวเนี่ยทำให้ตัวดอลลาร์ร่วงแล้วก็ทองคำเนี่ยมีการพุ่งทะยานขึ้นนะครับระหว่างวันเนี่ยทองคำมีลักษณะของการแกว่งในกรอบกว้างประมาณ80กว่าเหรียญนะครับแต่สามารถมาปิดตลาดบวกได้ในวันศุกร์เนี่ย70กว่าเหรียญครับก็สะท้อนให้เห็นว่าราคาทองคำเนี่ยมีการทะยานขึ้นมาแล้วก็ปิดตลาดใกล้กับระดับสูงสุดของวันแม้ว่าสัปดาห์นี้วันจันทร์นะครับทองจะถูกขายทำกำไรสลับกลับลงมาบ้างแต่การอ่อนตัวของราคาทองคำเนี่ยก็ไม่ถึง10เหรียญครับเพราะว่าตลาดยังมองครับว่าปัจจัยที่กล่าวไปเนี่ยน่าจะเป็นปัจจัยพยุงหรือหนุนในส่วนของตัวราคาทองคำเอาไว้ อย่างไรก็ตามนะครับต้องบอกว่านักลงทุนยังคงจับตาดูแนวโน้มหรือโมเมนตัมของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดว่าจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยในเดือนกันยายนได้จริงหรือเปล่านะครับขณะที่ผู้ว่าการเฟดแอนเดนาคูเกอร์นะครับก็มีการประกาศลาออกตลาดโฟกัสหรือจับตาประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ครับแล้วก็วุฒิสภาว่าจะเสนอชื่อผู้ว่าการเฟดท่านใหม่เป็นใครแล้วก็ผู้ว่าการเฟดท่านดังกล่าวเนี่ยจะมีแนวโน้มสนับสนุนการปรับลดอัตราดอกเบี้ยในเดือนกันยายนหรือเปล่านะครับประเด็นดังกล่าวเนี่ยทำให้ตลาดเพิ่มกระแสการคาดการณ์การปรับลดดอกเบี้ยของเฟดในเดือนกันยายนสูงกว่าระดับ 80% นะครับ ขณะที่ความผันผวนของตัวตลาดหุ้น Wall Street โดยเฉพาะดัชนี Volatility Index นะครับก็พุ่งทะยานขึ้นในรอบกว่า 2 เดือนปัจจัยดังกล่าวก็สะท้อนให้เห็นว่าตลาดแรงงานที่ย่ำแย่เนี่ยทำให้นักลงทุนวิตกกังวลต่อแนวโน้มการขยายตัวทางด้านเศรษฐกิจและผลกระทบต่อสถานการณ์สงครามการค้าจนทำให้นักลงทุนเนี่ยยกเม็ดเงินกลับมาลงทุนในทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยครับ
ค่ะ ทีนี้ประเด็นเรื่องของตัวเลขตลาดแรงงานนะคะ คุณวรุตเท่าที่เห็นในวงการนั้นมองกันยังไงคะ เป็นตัวเลขที่ย่ำแย่ชั่วคราวนะคะ เฉพาะช่วงนี้ หรือว่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่เป็นตัวบ่งชี้ว่าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยจริงๆแล้วอ่อนแอมากกว่าที่คิด
ครับต้องบอกว่าตัวเลขเศรษฐกิจที่มีความผันผวนค่อนข้างมากแล้วก็เป็นการดิ่งตัวลงนะครับทำให้ตลาดเนี่ย มองว่าตอนนี้เนี่ยตัวเลขตลาดแรงงานเนี่ยเชื่อไม่ได้นะครับแล้วก็ตัวเลขที่มีการรายงานหรือมีการเปิดเผยออกมาเนี่ยไม่รู้เลยว่าเป็นตัวเลขจริงหรือเป็นตัวเลขที่เกิดความผิดพลาดจากการสำรวจหรือการที่เจ้าหน้าที่ของกระทรวงแรงงานสหรัฐมีการถูกออกหรือถูกปลดออกไปจำนวนหนึ่งตั้งแต่สมัยของคุณอีลอน มัสก์นะครับประเด็นดังกล่าวเนี่ยทำให้ตลาดเริ่มไม่แน่ใจเกี่ยวกับข้อมูลตัวเลขเศรษฐกิจที่กำลังจะมีการทยอยหรือมีการเปิดเผยออกมาครับคิดว่าตลาดเนี่ยอาจจะให้น้ำหนักเกี่ยวกับตัวเลขตลาดแรงงานในฝั่งสหรัฐน้อยลงหรือตัวเลขเศรษฐกิจอื่นๆน้อยลงนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยตลาดเริ่มไปโฟกัสหรือมุ่งความสนใจไปที่การแต่งตั้งผู้ว่าการธนาคารกลางสหรัฐหรือผู้ว่าเฟดคนใหม่มากกว่านะครับแล้วก็แนวโน้มของทิศทางผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนซึ่งรายงานจากภาคเอกชนที่เป็นผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนในฝั่งสหรัฐเนี่ยน่าจะมีความแม่นยำมากกว่าและก็ยากที่จะถูก รัฐบาลหรือถูกประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แทรกแซงนะครับดังนั้นเนี่ยการรายงานหรือการเปิดเผยผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนรวมทั้งทิศทางตลาดหุ้น Wall Street ที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตน่าจะกลับมาเป็นปัจจัยชี้นำราคาทองคำได้มีภาพที่ชัดเจนมากกว่าครับ
ค่ะ ทีนี้โอกาสในการลดดอกเบี้ยค่ะ ซึ่งอาจจะเป็นตัวปัจจัยที่มีผลกับราคาทองคำมากนะคะ คุณวรุตมองว่ามีโอกาส มากน้อยแค่ไหนคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ประธานเฟดเขาค่อนข้างจะมาสายเหี่ยวนะคะ จากการประชุมรอบที่ผ่านมา ยังยืนยันว่ากันยายนก็ยังไม่มีสัญญาณในการจะลดดอกเบี้ยเลยค่ะ
ครับต้องบอกว่าถ้าเราดูจากโปรแกรม Fed Watch 2 ซึ่งมีความแม่นยำค่อนข้างมากนะครับเราจะเห็นครับว่าการที่ มีปัจจัยหลายๆปัจจัยมีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับทั้งที่ทางตลาดแรงงานที่ย่ำแย่ไม่รู้ว่าตัวเลขจริงหรือไม่จริงเนี่ยพักเอาไว้ก่อนนะครับรวมทั้งการเปลี่ยนแปลงผู้ว่าการเฟดและการที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยออกมาฟาดประธานเฟดคุณโจโรมพาวเวลอีกรอบนะครับว่าเฟดเนี่ยคุณตัดสินใจช้าเกินไปแล้วคุณเห็นไหมว่าตัวเลข เศรษฐกิจเนี่ยมันแย่ขนาดไหนภาพดังกล่าวเนี่ยสะท้อนให้เห็นนะครับว่าเฟดกำลังเผชิญกับแรงกดดันอันมหาศาลในการปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงดังนั้นเนี่ยโปรแกรม Fed Watch 2ครับปรับเปลี่ยนการคาดการณ์โดยทันทีนะครับว่าแนวโน้มการปรับลดดอกเบี้ยในปีนี้จากก่อนหน้านี้นะครับเหลือเพียงแค่ครั้งเดียวเนี่ยตอนนี้การปรับลดดอกเบี้ยเกิด โปรแกรมเฟดวัตถุขยับขึ้นมาถึง 3 ครั้งนะครับ ก็จะเกิดครั้งแรกเนี่ยในเดือนกันยายน ครั้งที่ 2 อีก 25 basis point รวมเป็น 50 basis point ในเดือนตุลา แล้วก็ครั้งที่3เนี่ยให้โอกาสประมาณ 47% นะครับ เป็นการปรับลดดอกเบี้ยในปีนี้ประมาณ 75 basis point ในเดือนธันวาคมนะครับ สถานการณ์ดังกล่าวเนี่ยก็เลยเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่เพิ่มโอกาสในการปรับลดอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐให้อยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงทีเดียวครับ ทางนี้ทางนั้นตลาดมองนะครับว่าการปรับลดดอกเบี้ยเนี่ยอย่างน้อยที่สุดไม่น่าจะครั้งเดียวแล้ว อย่างน้อยที่สุดก็น่าจะเป็น 2 ครั้งครับ ดังนั้นดอลลาร์ก็เลยมีภาพหรือมีเทรนที่กลับมาร่วงลง ทองคำก็เลยมีภาพหรือมีโมเมนตัมที่กลับมามีแนวโน้มหรือโมเมนตัมที่เป็นบวกมากขึ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยจะเห็นนะครับว่าสถานการณ์เกี่ยวกับการคาดการณ์การปรับลดดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐผันแปรหรือผันผวนค่อนข้างมากนะครับ ในช่วงข้ามคืนเนี่ยเปลี่ยนจาก 1 ครั้งเป็น 3 ครั้งโดยทันที ดังนั้นเนี่ยเราก็แนะนำกลยุทธ์การลงทุนในฝั่งทองคำเน้นเป็นการทำกำไรระยะสั้นครับ แล้วก็ยังอาจจะใช้กลยุทธ์เดิม ก็คือไม่เน้นการทำกำไรในลักษณะของการไล่ซื้อนะครับ ถ้าจะเข้าซื้อหรือจะลงทุนเนี่ยอาจจะต้องรอราคาทองคำเป็นลักษณะของการอ่อนตัวหรือเป็นการย่อตัวลงมา เพื่อเป็นการลดความเสี่ยงจากความผันผวนของราคานะครับ ทางนี้เนี่ย YLG ยังแนะนำว่าอาจจะรอราคาอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมา ใกล้ๆกับแนวรับในโซนระดับ 3,280 3,268 เหรียญดอลลาร์ต่อทริสออนนะครับ เราค่อยทำการเข้าซื้อครับ ขณะที่หากราคาขยับหรือปรับตัวขึ้นต่อเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะของการ ทยอย แบ่งทองคำออกขายนะครับ เพื่อเป็นการลดความเสี่ยงครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยเรายังเน้นเป็นลักษณะของการทำกำไรจากการแกว่งตัวหรือการเหวี่ยงตัวของตัวราคาทองคำนะครับ ถ้าราคาเนี่ยยังมีลักษณะของการแกว่งหรือเป็นลักษณะของการสวิง ก็อาจจะเน้นเป็นลักษณะของการทำกำไรช่วงสั้นจากการเคลื่อนไหวหรือการเหวี่ยงตัวในกรอบไปก่อนครับ
ได้เลยค่ะ ส่วนทางอีกประเด็นหนึ่งนะคะที่น่าติดตามก็คือเรื่องของทิศทางของผล สงครามการค้าค่ะคุณวรุตค่ะก็มีการประเมินบอกว่า พอผ่านผู้เส้นตายไปแล้วเนี่ยระยะต่อไปเนี่ยถึงจะเห็นผลของเงินเฟ้อที่ชัดเจนมากขึ้นนะคะว่าขึ้นมากขึ้นน้อยแค่ไหนนะคะตรงนี้ จะมีผลบวกผลลบกับทองคำยังไงคะสงครามการค้าจบแล้วจะกดดันทองคำไหมแต่คือถ้าอนาคตมีเงินเฟ้อก็จะเป็นตัวผลักดันทองคำค่ะ
ครับทางนี้เนี่ยเรายังมองนะครับว่าประเด็นสงครามการค้าเนี่ยก็ยังคงมีความผันผวนหรือมีการพลิกได้ตลอดเวลานะครับ ดังนั้นเนี่ยอาจยังคงต้องตามดูประเด็นการเจรจาสงครามการค้าโดยเฉพาะระหว่างสหรัฐกับจีนนะครับ ซึ่งบางประเทศเนี่ย ถูกเลื่อนการเจรจาการค้าออกไป ในหลายๆประเทศนะครับแต่หลายประเทศเนี่ยก็ไม่ถูกเลื่อนแล้วก็ยังมีแนวโน้มภาพสถานการณ์สงครามการค้าที่มีภาพของความรุนแรงเพิ่มมากขึ้นนะครับประเด็นหรือปัจจัยดังกล่าวเนี่ยยังเป็นปัจจัยตัวหนึ่งนะครับที่เรามองว่ายังคงทำให้ราคาทองคำเนี่ยยังคงมีการแกว่งหรือมีการสวิงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในการลงทุนเรายังมองว่าภาพปัจจัยหลายๆปัจจัยเนี่ยเริ่มกลับมาเป็นปัจจัยบวกกับตัวราคาทองคำนะครับเมื่อราคามีจังหวะของการอ่อนตัวหรือมีการย่อตัวลงมากลยุทธ์ในการลงทุนเนี่ยยังสามารถเข้าซื้อหรือเข้าเก็บราคาทองคำได้เพราะว่าถ้าตลาดยังมองเกี่ยวกับความผันผวนทางด้านเศรษฐกิจภาพสถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างประเทศที่ยังคงอยู่ในระดับสูงแล้วก็ประเด็นภาพสงครามการค้าที่ไม่มีความแน่นอนและก็แนวโน้มที่เฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงนะครับก็น่าจะทำให้ทองคำเนี่ยอาจจะลงไม่ลึกหรือลงไม่ได้ไกลมากนักครับ
ค่ะ ส่วนประเด็นเรื่องของ geopolitics ค่ะคุณวรุตมีรายงานเรื่องของ สงครามรัสเซียยูเครนนะคะที่คุณทรัมป์มีการสั่งเคลื่อนเรือดำน้ำที่ติดหัวรบนิวเคลียร์เนี่ยอาจจะมีการเข้าประจำการในจุดที่เป็นภูมิภาคสำคัญก็เลยทำให้ประเด็นเรื่องนี้เนี่ยกลายเป็นสิ่งที่ถูกจับตาขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะมีผลกับทองคำหรือเปล่าและเรื่องนี้เป็นความเสี่ยงในแง่ของภูมิรัฐศาสตร์จริงๆมากน้อยแค่ไหนคะ
ครับ ทั้งนี้เนี่ยเรามองว่าปัจจัยดังกล่าวเนี่ยถือว่าเป็นความเสี่ยงทางด้านภูมิรัฐศาสตร์ที่เพิ่มสูงขึ้นนะครับเพราะว่าการเคลื่อนย้ายอาวุธยุทโธปกรณ์ ทางด้านการรบเนี่ยถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งนะครับที่ยังคงเป็นสัญญาณตัวหนึ่งที่สะท้อนถึงความตึงเครียดระหว่างประเทศครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าเรายากต่อการคาดการณ์ การเดาใจคุณทรัมป์มากๆนะครับว่าคุณทรัมป์จะเอาจริงหรือเป็นเพียงแค่ขู่แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยภาพของความตึงเครียดระหว่างประเทศที่ยังคงอยู่ในระดับสูงก็ถือว่าเป็นปัจจัยเสี่ยงตัวหนึ่งที่อาจจะยังคงต้องจับตาปัจจัยดังกล่าวอย่างใกล้ชิดเลยครับ
ค่ะ ได้เลยค่ะสุดท้ายค่ะคุณรุตคะทองคำไทยประเด็นเรื่องของค่าเงินบาทนะคะก็จะมามีส่วนเกี่ยวข้องนะคะก่อนหน้านี้บาทที่แข็งก็กดดันทองคำไทยแต่ว่าจังหวะช่วงที่บาทอ่อนลงมานะคะที่ดอลลาร์อ่อนค่าเนี่ยราคาก็อาจจะตอบรับดีขึ้นนะคะตอนนี้ดอลลาร์กลับมาอ่อนค่าอีกแล้วนะคะจะไปมีเอฟเฟกต์กับบาทและทองไทยในอนาคตอีกไหมคะ
<coughs> โทษครับ ยังมีผลอยู่นะครับเพราะว่าบาทเนี่ยตอนนี้กลับมาแข็งค่านะครับอยู่ในโซนระดับ 32.48 บาท ดังนั้นเนี่ยในส่วนของทองไทยในการเข้าซื้อเนี่ยเราประเมินไว้ที่ระดับ 50,500 ถึงระดับ 50,000 กับ 300 บาทต่อบาททองคำนะครับเป็นโซนแนวรับสำคัญแต่อย่างไรก็ตามถ้าราคาขยับหรือปรับตัวขึ้นนะครับแนวต้านที่อาจจะต้องระมัดระวังเนี่ยก็คือ 51,850 52,000 บาทต่อบาททองคำโดยรวมๆเนี่ย YLG ยังประเมินกรอบด้านบนของทองไทย 52,000 เป็นโซนที่ต้องระมัดระวัง และก็โซน 50,000 กลางๆ ก็คือ 50,500 ถึง 50,000 ต้นๆเนี่ยยังคงเป็นโซนเข้าซื้อสำหรับทองไทยได้อยู่ ดังนั้นเนี่ยเราจะเห็นนะครับว่าดอลลาร์ที่มีลักษณะของการอ่อน แม้ว่าจะส่งผลต่อบาทที่ให้แข็ง แต่ Gold Spot เนี่ยก็มีการขยับขึ้น ปัจจัยดังกล่าวเนี่ยก็เลยยังคงทำให้ทองไทยมีการแกว่งอยู่ในกรอบเดิมอยู่ครับ
ได้เลยค่ะ ครบถ้วนค่ะ ขอบคุณมากค่ะคุณวรุตค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
อัปเดตกันทุกวันจันทร์นะคะ กับคุณวรุต รุ่งขำจาก YLG นะคะ นี่ก็คือทั้งหมดของ FirstUp สำหรับเช้าวันนี้นะคะ ติดตามข้อมูลตลอดทั้งสัปดาห์นะคะ ทั้งเรื่องของข้อมูลตัวเลขเศรษฐกิจ ทิศทางของเศรษฐกิจนะคะ ประเด็นเรื่องของสงครามการค้า และก็พัฒนาการเรื่องของความเสี่ยงทางภูมิรัฐศาสตร์ด้วยนะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆที่ติดตามรับชม เจอกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
Government officials As this story unfolds.
ลองไปเกาะติดทั้งตลาดหุ้นตลาดทุนค่าเงินบาทลองไป